สวัสดีนะครับ พี่น้องผองเพื่อน เพื่อนพ้องน้องพี่อ่ะนะครับ วันนี้ นะครับ คงจำผมได้นะครับ อาเหลงโคตรเหลือง เด็กท้องสวนไร่นาคนที่เคยจากท้องนาไปอยู่แดนไกล นะครับ จากไปอยู่แดนไกลไปเรียนหนังสือหนังหา10พ่อค้าหรือจะสู้หนึ่งพญาเลี้ยงโอ้โหไปเป็นเจ้าคนนายคนนะครับแล้วก็ อยากจะหวนกลับคืน ท้องนา มาบ่ได้เรียนจบก็ต้องทำงานใช่ไหมโอเค แต่ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าเนี่ยที่ผมมาได้แล้วโอ้ยแต่เพื่อนที่ ทำงานเพื่อนที่หมู่บ้านจัดสรร สุขสำราญวิลล่าหลายคนที่สนิทกัน แม่งเพี้ยนว่ะนะครับและ เรื่องนี้นะครับผมจึง ถามว่านะครับเนี่ยผมทำในเรื่องที่ไร้สาระในสายตาผู้คนแต่คุณรู้หรือไม่ มันคือเงินในอนาคตตอนนี้ธนาคารกลาง ธนาคารกลางเป็นใครผู้ควบคุมการเงินทั้งโลกประเทศไทยประเทศไหนจะผลิตเงินต้องมีทองคำ backup ต้องไปขออนุญาตธนาคารกลางวันนี้นะครับจะพาไปที่กสิกรแต่ผมอยากจะบอกว่าตัวแทนประเทศไทยที่ธนาคารเรียกไปประชุม คือไทยพาณิชย์ครับสยามกัมมาจลที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับเป็นผู้ก่อตั้งพร้อมกับรถไฟสมัยนั้นโอเคนะครับผมพาไปดูว่าผมมีตังค์อยู่2 บาทกว่าเองวันนี้ ในแอปพลิเคชันไทยพาณิชย์2 บาทกว่าดูนะเพื่อนๆรวยขนาดไหนมีตังค์อยู่2 บาทกว่า ผมมีตังค์อยู่2 บาทกว่าแต่ผมอยากจะบอกว่าการสำรวจ บัญชีธนาคารประเทศไทย 90% ของสมุดบัญชีธนาคารของคนไทยทั้งประเทศเพื่อนพ้องน้องพี่รู้หรือไม่น่าตกใจขนาดไหน5 2 9ผมอยากจะบอกว่า 90% ของสมุดบัญชีธนาคารทุกธนาคาร 90% มีแค่180 บาทครับผม ต่อเล่มที่มีหลักร้อยแสดงว่าประเทศไทยเป็นยังไงโคตรลำบากเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกที่ บ่นเรื่อง นี้เรื่องเดียวเลยเรื่องตังครับเรื่องเงินครับวันนี้ผม <laughs> เป็นคนหนึ่งที่ทำในเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหลในสายตาผู้คนแต่ผมอยากจะบอกว่าแม่งโคตรล้ำเลยโทษนะครับพูดไม่เพราะ คือมันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเนี่ย Binance คือ Exchange คือหรือกระดานถ้าพูดภาษาบ้านเราลากตลาดเหมือนบางแพงแต่มันไม่ก็ได้ขายหมูขายปลาเค็มมันขายเงินดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นเงินประชาชนแต่ประชาชนคนไทย หาว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ผมอยากจะบอกว่า ไอคนที่เขารวยอันดับหนึ่งของประเทศไทยพวกที่รวยๆนะครับมันรู้มา9 ปีแล้วแต่มันหยอบยอดมันไม่บอกใคร และคนไทยก็โคตรฉลาดทั้งประเทศเลยแม้แต่สสก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ ถามว่าใครครับที่รู้เรื่องนี้ ก็ผู้ที่นำเข้ารถเบนซ์นะครับรถเบนซ์รถทุกยี่ห้อ แล้วก็ปุ๋ยนะครับผมอยากจะบอกว่าคนเหล่านี้เขาจะต้องโอนเงินนะครับให้ค่าสินค้า เพราะทั้งประเทศไทยจะซื้อที่เขาคนเดียวเข้าใจนะครับเขาสมมุติว่าวันนี้ต้องโอน100 ล้านคุณรู้หรือไม่ สมมุติว่าโอนไปประเทศเยอรมัน100 ล้านบาทไทยคุณรู้หรือไม่ค่าโอน37 ล้านบาทครับ เรื่องนี้ใครรู้บ้างจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะเพราะไม่ใช่เคยโอนตังไปต่างประเทศแม้แต่สักคนกระทั่งผมด้วย แต่ผมสอดรู้สอดเห็นโอเควันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู ที่ Exchange นะครับเนี่ย Binance Binance นะครับผมกดไปที่Market Market ก็แปลว่าลาดนั่นนะแล้วก็ไปกด Market ผมจะให้เพื่อนดูนะครับผมอยากจะบอกว่าทองคำ20 บาทที่คอน้องชายผมที่นั่งอยู่ตรงนี้ มันยังสู้เงินนี้ที่มีมูลค่าบาทเดียวก็ยังไม่ได้ถามว่าทำไม ผมอยากจะบอกว่าเงินนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทยและเงินทุกประเทศและผมอยากจะบอกว่าเนี่ย Binance โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ทุกประเทศในโลกใบนี้ ผมอยากจะบอกว่าวันละเป็นแสนแสนล้านมั่นคงไหมครับ ยิ่งใหญ่ ไหมครับ หลายๆคนเชื่อแต่ธนาคารแต่พออย่างนี้ไม่เชื่อสตังโปรนะครับมันเปลี่ยนชื่อแล้วตลาดนี้ชื่อสตังโปร ผมอยากจะบอกว่าคนที่ซื้อตลาดนี้ไปเป็นเจ้าของธนาคารกสิกรคุณว่าเขาโง่หรือเขาฉลาดล่ะ แล้วคุณฉลาดกว่าผู้บริหารกสิกรเนี่ยวันนี้บิตคอยน์1.5 ล้านนะครับถ้าดอลลาร์อเมริกานี่คือเวลาโลก นาทีนี้นะครับ35.45 บาทสตางค์ต่อ1เหรียญเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขาย30กว่าเหรียญดูนะว่ามันจะโอนเข้าธนาคารที่ผมมีอยู่2 บาทกว่าไหมโอเคถ้าอย่างนั้นอย่าร่ำรี่รำไรเลยนะครับเนี่ย นี่คือตลาดและผมอยากจะบอกว่า พวกผมที่นี่พวกปัญญาอ่อนปัญญานิ่มในสายตาเพื่อนที่บริษัทที่ตอนนี้ก็ยังทำงานบ้ากันอยู่เลยแต่ผมนะครับไม่มีงานทำมาหลาย มาไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วครับนะครับ ถามว่าทำไมไม่ทำงาน มันมีรายได้มากกว่า เดือนละครึ่งแสนหลายสิบเท่าในตอนนั้นเลยลาออกแม่งซะเลยนะครับ47,000เองได้รับ นะครับเนี่ยผมอยากจะบอกว่า นะครับนี่มันเทียบด้วยอัตราเงินของประเทศไทยเรานะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยอันนี้มันจะเทียบกับเงินบาทไทย นะครับ อันนี้ เรียกว่าสตังโปรแล้วก็อันนี้เป็น Exchange อันดับหนึ่งของประเทศไทยคือ Bitkub นะครับทุกคนหลายคนรู้จัก Bitkub นะครับผมจะให้ดู ที่ซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitkub แต่เดี๋ยวผมจะไปขายที่ Binance นะครับดูนะครับ Bitkub วันนี้1ดอลลาร์สหรัฐมีมูลค่าเท่าไหร่ USDT 34 บาท 41 สตางค์โอเคนะครับ อันนี้ Bitkub เป็นกระดานซื้อขายอันดับหนึ่งของประเทศเราเราไปอันดับหนึ่งของโลกกันดีกว่า นะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือเงินดิจิตอลทั้งหมดทั้งสิ้น ผมอยากจะบอกว่าทองคำนะครับแม่ป่วยหลานหรือลูกนะครับชัก กระเดวกระเดวตอนตี 2ทองคำ20 บาทคุณขายที่ไหนแต่วันนี้ถ้าคุณมีเงินเนี้ย แม้แต่ราคาบาทเดียวคุณมี หมื่นเหรียญก็หมื่นบาทคุณกดขายปุ๊บมันเข้าบัญชีธนาคารปั๊บ คุณคิดว่ามันสุดยอดกว่าทองคำที่คอไหมล่ะเวลาจำเป็นตี 2ร้านทองที่ไหนมันเปิดบ้าง มันไม่มีนะครับเนี่ยผมจะพาไป ที่ Binance ผมกดไปที่ P2P ผมอยากจะบอกว่า Binance นะครับ มันเป็นแค่ตลาดเนี่ย คนที่นะครับเนี่ยวันนี้ผมจะไปขายนะครับขายจริงๆเลย นะครับผมก็เลือกดูร้านนะครับร้านที่มันรับซื้อประมาณ 3,000 นะประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวลองเช็คราคาดูก่อน เช็คราคาไปที่คริปโตแล้วก็ใส่ตัวเลขไป37ใช่ไหมเมื่อตะกี้37จุดเท่าไหร่นะ37จุดเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปดูนิดหนึ่ง ขอกลับไปดูหน่อย
สามท้าย
37.23ด้วยนะ
อ่า หยิบแล้ว
37.23นะครับ 37.23 ไปที่ P2P 37.23 ไปเช็คดูว่ากี่บาท โอ้1,319 บาทนะครับ เราก็จะต้องไปหาร้านที่มันมี limit profit ที่พัน นะครับที่หลักพันอันนี้ห้าอันนี้หน่วยสิบร้อยพัน ไปที่หลักพันนะครับไปที่หลักพัน อันนี้เท่าไหร่ครับร้านนี้ ซื้อ10,000นะครับเดี๋ยวต้องไปหาร้านที่มันหลักพันครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอันนั้น50,000โอ้หลักพันอยู่ไหนล่ะ
ฮัลโหล ครับ ที่บ้านกัน ทำเพื่อมั้ง
หน่วยสิบร้อย
มาที่มา
โอเคเจอแล้วนะครับร้านนี้นะครับร้านนี้
ครับ
35 บาท 60นะครับ35 บาท 60นะครับ
อืม
30เมื่อตะกี้เท่าไหร่น้อง37เหรอ ฮะ
คิดทีเดียวกัน
เมื่อตะกี้เท่าไหร่แล้วนะ
เนาะคิดทีเดียว
อายาลังกะ อ่าฮะ
มั่วแต่วันนี้เคยเล่นกูจียังไงบ้างเนี่ยว่าวัน
อ่าฮะ
เหยียดไม่เล่นนะต่อไปก็
คิดคง ร้านคิด
ที่
นะครับเดี๋ยวนะ
ว่า แต่ว่ามันไปเล่นกับแม่กันเนี่ย
37 23โอเค
ไม่ใช่พี่ก็ได้ผมฟัง
37 23
ที่ว่ากู เหยียดแม่
37 23
เล่นกูไม่จริงเหยียดแม่ก็รู้
นะครับ37 23จำไว้หน่อย แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขายให้ดูนะครับ อันนั้น 10,000นะครับไปที่ร้านที่หลักพันนะครับ37 23
คิดทีเดียวกูได้ไหมวะ คิดทีเดียวเลย
35 61นะครับ จะได้ 1,326 จะได้ 1,326 บาทนะครับ ใส่จำนวนไปแล้วนะครับ เรา
มีเพื่อนเขาขายหมดเลยนี่
เดี๋ยวเราเซล
ต้องทำบุญ
โอ้ยนี่เราซื้อเมื่อกี้ซื้อ
กูกับมึงนะก็วันนี้มึงให้กูอะไรเพื่อ
เซล เซลขาย
กูทำไม่ถูกกับมัน
จนการตัว
ขนาดกูเล่นกูยังเล่นไม่ถูกเลย
37 23อันนี้500
ตัวมันตัวนั้น
35 บาท 37 สตางค์
ต้องบอกการลงรุ่นแน่
นะ
การลงรุ่น
อืม
มีขึ้นมีลง
มึงก็เล่นเซตนะ
37 23นะเมื่อตะกี้ จะได้ 1,316 บาทเอ้ย ไอ้ยาน้อง35 บาทจุด36น้องแลว่าราคาในมันหมากเนี่ย37 23นะครับแป๊บหนึ่ง
มัน37มาเลยนะ
เลือกร้าน เลือกร้าน <coughs> 35 36ไอ้อย่างนี้35 37โอ้นี่ร้านนี้มันรับซื้อแค่500แต่มัน35 38โอ้ขายร้านนี้ดีกว่าเว้ย นะ37 23โอเค 37.23 นี่แหละ ได้ 1,317 บาทได้มากขึ้นมานิดหนึ่งโอเคนะครับเรา ตั้งใจขายแล้วโอเค เอาร้านนี้นะครับ เฉลิมพลครุยทองเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเลข บัญชีของกสิกรกดเข้าไปปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ขายเลยนะครับดูนะครับผมยังไม่ได้โอนเหรียญให้เขาสักบาทเดียวนะ ผมยังนะครับ เราก็ถามเขาก่อน นะครับถามเขา นะครับพร้อมไหม นะครับ
10 ล้านนะผม
พร้อมไหม
จะกิน
พร้อมไหมครับถ้าเขาเป็นฝรั่งเขาจะตอบเป็นภาษาหลังมาเลยเดี๋ยว นะครับอันนี้เราขายนะครับ การขายเหรียญร้านนี้ นะครับพร้อมไหม เราต้องดูนะครับเราต้องดูเดี๋ยวมันจะมีการโอนมา 1,317 บาทถ้ามันโอนมาแล้วเราก็ต้องรีบกดให้เขา 1,317นะครับต้องดู ที่ตรงนี้นะครับโอนมาได้ยัง โอนมาแล้วนะครับ 1,317 เห็นไหมครับเงินเข้าเห็นไหมครับเนี่ยเงินเข้าเงินเข้าเห็นหรือยังไม่ต้องไปดูนะครับเพราะหยัดใจนะครับเพราะไว้ใจถ้ามันโอนอย่างนี้นะครับมันเข้าแล้ว เราก็กดไปให้เขา นะครับ ตรงนี้ทำยังไงอ่ะเนี่ย นะครับ โอเค อายาลังกะ โทษนะครับ ตรงนี้มันอะไรแล้วเนี่ย อีเมล LIN โอเค อันเนี้ย อันนี้ล่ะ อะไรเนี่ย เนี่ยเขาส่ง เขาส่งเดี๋ยวนะเขาส่งเนี่ยเขาส่งที่เขาโอนให้เราแล้วเห็นไหมนายเฉลิมพล ทำไมผมกดโอนไม่ไป ผมจะต้องกดอะไรก่อนบ้างตรงนี้ผมลืมแล้ว นะครับผมถามเขา ฟึบ เดี๋ยวก็พิมพ์ตอบ อันนี้มันอะไรเนี่ย
หัวเล็บมันนั่นเลยตัวที่เล็บตัวเดียว นั่นเลยตัวนั้นเลย ตัวเล่ตัวไหนของตัวนี้ ไม่ตัวที่แกเล็บเลย ต้องโอนให้เขา นั่นมันอะไรเลย
ใช่
มันต้องล็อกไง
มันต้องกรอบไปแต่ว่ามันต้องใช้กรอบเม็ดเลย
นะครับแป๊บนึง ทำไมกดโอน ไม่ไป นะครับแป๊บนึง ต้องโทรหา สามารถ คนนี้ก็ได้วะ เจอแล้ว อย่าดังนะอย่าให้เขารู้ว่า คุณจริยา รบกวนนิดนึง อันเนี้ย เราโอนไปแล้ว ตอนนี้นะครับเราจะต้องกดตรงไหนดูนะ เห็นไหม
ไหนอ่ะ
ช่วยจับให้เขาดูหน่อย เดี๋ยวเปิดนะครับ โอเค เนี่ย เรากดตรงนี้แล้วตรงนี้มันใส่อะไรแล้วพอมันขึ้นมาอย่างนี้
ไหนอ่ะไม่เห็น
เดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ยเห็นไหม เช็ดด้านหน้าให้หน่อย ที่วันนั้นที่เราทำกับเธอแล้วมันกดไม่ได้ อ่ะจำได้ไหมที่ตรงเนี้ยมันใส่อะไรละ ไอ้ยะ
ไหน แชร์หน้าจอไม่เห็นเลย
เดี๋ยว ไม่ยกไหม เนี่ย มันอะไรเนี่ยมันโอนมาแล้วเนี่ย เรากดนี้
มันไม่เห็น มันตัวมันไกลเกินอ่ะมันไม่เห็นมันขยายหน่อยดิ
มันอยู่ด้านหน้านี่
อ๋อของหน้า
นั่น
ไม่ใช่อย่างนี้ถูกแล้ว
จอเราเว้ย
แล้วทำไมไม่แชร์หน้าจอนี้อ่ะ
มันคนละเครื่องกันเดี๋ยววางสายนี้เราไปโทรหาเธอดีกว่า
โอเค เดี๋ยว <coughs> เอาเลยนะ นมซิป พวกมันเลย นมซิป ขึ้นมาไป
พูดเลย
มาเขา
มา หมู
ฮะ
หมู ชื่อพี่มันไอ้หนวดพื้น
เอาไว้
ร่างมา
รอไปเดี๋ยว ไม่ครบทีนู้น รอนี้ว่า
ไปพวกตั้งไปเรื่องไหม ฮะ
มาเดี๋ยวก่อน
มาเล่นทำปุ่มเลย
รู้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะปุ่ม
นะเนี่ยเห็นแล้วยัง
เห็นแล้ว
ว่ายังไงตรงนี้เนี่ย ว่ายังไง
ตรงไหน
นี่ไงเราเนี่ยเขาโอนตังมาให้เราแล้ว กด
แล้วโอนตังมาให้แล้วไง
เรายังไม่โอนเหรียญไปให้เขาเนี่ย
อ๋อนี่สรุปว่าคุณกำลังจะขายใช่ไหม
ขายเร็ว
ไปที่สีเหลืองที่ไปเช็คไปดู ไป
นี่
ถามเขาก่อนนี่
ไม่มัน
ไม่ใช่นี่ไปถาม
ผมบอกคุณว่ามันโอนมาแล้วนี่ เราต้องเนี่ยไปเอาไอ้นั่นตรงไหนอัน
ไปที่
Security Pin
ตัวข้างล่างเนี่ยตัวข้างล่างสีเหลืองเนี่ยโอนเหรียญให้เขา
ฮะ อันไหน
ตัวข้างล่างอ่ะ แล้วก็ กดอันที่
Confirm
เดี๋ยว
กดแล้ว Confirm แล้วแป๊บหนึ่ง เนี่ยไปเอา Security Pin โอเคตรงนี้รู้ นะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้มันพ้นก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ย Binance อยู่ข้างบน นะครับเนี่ยเมื่อตะกี้บกพร่องนิดนึง โอเคนะ
มาบูเนี่ยบูหนักลง
ไม่ใช่
บูหนักลงดีแม็กซีตู้
นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะบู ฮะ
โอเคคุณ
จันนะ
ทำมาแล้ว
เดี๋ยวเอา
บู
อ๋อทำมาแล้ว
โอเค เสร็จสำเร็จ เรียบร้อย
บูร่มร่องบูก้อนนั้น
1,317 บาท
โอเค เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ
จะบูไว้
นั่นบูหนักลงกับบูควายนะ
.19 ยกหัวแม่โป้งให้หน่อยนี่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 เห็นไหม
บูอยู่บ้านบ้านเรียน
โอเค
หัวแม่โป้งอ่ะยกหัวแม่โป้งให้หน่อย
กดถูกใจให้เขาหน่อยนะครับตามมารยาท
ก้อนนั้นบริษัท
เออ
ไม่ตะกี้กูเด้รถ
อืม
ไหน
ดีแม็ก
นั่นแหละ
ไปยัง มันไม่ไปอ่ะ
ดีแม็กกับที่เขา
เสร็จแล้วออกแต่รีบนั่นนั่นนั่นข้างล่างอ่ะ
นี่ ดีแม็กกับที่เขา
กดสีเหลืองข้างล่างใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้อยู่หน้า
เออ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมาก โอเค นะครับ
ถอย
เพราะฉะนั้นนะครับ
ไม่บู
ต้องขอขอบคุณ
กันเนี่ย
ต้องขอขอบคุณคนที่เดินตามคนเก่งพอแค่นี้ก่อนขอบคุณมาก
คือข้าวต่างไม่เด็กแม็กกัน
ครอบตา
นะครับ โอเคนะครับ
บัว
แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ลองไปดูนะ ลองไปดูว่ามันเข้าบัญชีธนาคารหรือยัง
ธรรมดาดูจักไอ้บู
ใช่ไหมครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะ
แต่นี่บูหนักแล้ว
ว่ามันเข้าบัญชีธนาคาร
บูธรรมดาได้ครับดีแม็กมาเลย
หรือยัง
ฮะ
เพื่อนพ้องน้องพี่
ดีแม็กกันเลย
ลั่นนี่อะไรตา
นี่สี่ตู้นี่
นี่ นะครับ มาดูว่ามันเข้าบัญชีแล้วหรือยัง เมื่อตะกี้มีอยู่2 บาทจำได้ไหมครับ เพื่อนพ้องน้องพี่คงจะจำได้นะครับ เนี่ยแอปพลิเคชันธนาคารกสิกร นะครับ เนี่ยก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ผมอยากจะบอกว่าเนี่ยขนาดผมก็ประจำ นะครับ บ่อยๆแต่บางครั้งนะครับ เนี่ยเมื่อตะกี้เห็นไหมครับ มันเป็นแค่ตัวเลขแต่มันขายกลายเป็นตังได้ และผมอยากจะบอกว่านี่แหละ 1,300นะครับ เนี่ยมันมา 100% เลย เห็นไหมครับ เนี่ยวันนี้ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ที่ ผมอยากจะบอกว่านี่แหละ เพื่อนหัวเราะนะครับ ในที่ทำงานที่บริษัท แล้วก็ที่หมู่บ้านที่ผมอยู่อาศัย สุขสำราญวิลล่าเพื่อนที่เตะตะกร้อทุกวันกินเหล้าทุกวัน ตอนนี้ก็ยังทำงานบ้าอยู่เลย แต่ผมเนี่ยฟินนะครับ เนี่ยผมให้ดู นะครับ เนี่ยวิถีชีวิตวันนี้ให้ดูสักคลิปนะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
โอเค ให้ดูตรงนี้นิดเดียวพอเอาแล้วผมอยากจะชี้ช่องให้ดูว่า ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวของเรื่องนี้นะครับ เนี่ยกดที่ YouTube เห็นไหมมันมี YouTube ติดอยู่ด้วยที่คอนเทนต์นะครับ คุณดูมันเป็นเรื่องราวอะไรเนี่ย
ยินดีต้อนรับพี่น้องของเพื่อนทุกท่านทุกคนนะครับ
นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับว่าเนี่ยเครื่องผลิตมันก็อยู่ในมือถือ อันนี้เป็นเครื่องคิดเลข
คุณได้
เป็นฟังก์ชัน
จะมีมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปดูบน
นะครับ เนี่ย
Binance นะครับ
นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันอยู่ในมือถือปิดจบบนมือถือ แต่หลายคนปิดจบที่
แป๊บนึง
สวนปาล์มแล้วมาบอกว่า ผมบอกเลยว่าแทงปาล์มให้ตายก็ไม่ได้เดือนละแสน อ่ะเข้าใจไหมครับ นะครับแต่ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า ถ้าหากคุณมีเงินเดือนจากงานที่ต้องไปทำทุก8 โมงเช้า ผมตีให้เลยว่าคุณรายได้เดือนละแสน ผมบอกเลยว่าคุณก็ต้องลาออก ถามว่า
เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูที่
ทำไมต้องลาออก
Binance
ถ้ามีตังค์ มากเท่าๆกับที่ทำที่เป็นรายได้มากกว่า ผมว่าเพราะผมเห็นมาแล้ว
นะครับ นี่คือ Binance นะครับ
แต่เขา รายได้ไม่ถึงเดือนละแสนนะจากงานประจำแต่มันก็ลา
เพื่อนๆคงรู้จัก Binance นะครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้
เนี่ย
เนี่ยผมอยากจะบอกว่าปิดจบบนมือถือเห็นไหมครับโอเคนะครับ
ผมจะให้เพื่อนๆได้ดู
วันนี้
วันนี้นะครับ
วันนี้
ปลื้มปิติ
ผมก็อยากจะบอกพี่น้องผองเพื่อน
แล้วก็ตื้นตันใจ
นะครับ ว่าโชคดีมีความสุขแล้วกันนะครับ